แม่ค้าขายผักตลาดสดหาดใหญ่ให้ข้อมูลมานะคะ คือคุณพนัสกรจันทองเนี่ยบอกว่าร้านของเธอขายผักใบเขียวกับผักสมุนไพรช่วงนี้ขอบ่นหน่อยเถอะอากาศมันร้อนดูแลผักที่ขายมากขึ้นเป็นพิเศษผักก็ยังเหี่ยวเฉาง่ายทำให้ต้องแช่ผักในน้ำต้องใช้น้ำแข็งแช่ผักในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นและต้องคอยพรมน้ำผักอยู่เป็นระยะระยะเพื่อรักษาความสดของผักเอาไว้ให้นานที่สุดโดยเฉพาะพวกผักชีใบแมงลักต้นสะระแหน่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะมันเป็นพืชที่ชอบความชุ่มชื้นเป็นพิเศษค่ะ3อย่างนี้ผักชีใบแมงลักต้นสะระแหน่นะเจอสภาพอากาศที่ร้อนจัดปุ๊บแล้วลมเวลาพัดโชยมาก็เป็นลมร้อนแบบนี้มันจะเฉาเร็วมากๆพอเฉาก็ไม่มีลูกค้ามาซื้อค่ะบางครั้งแม่ค้าบอกต้องทิ้งเปล่าๆไปก็หลายกระตากหลายกิโลแล้วต้นทุนราคาผักในช่วงหน้าร้อนก็ไม่ใช่ถูกๆแถมยังต้องซื้อน้ำแข็งมาแช่ผักในปริมาณที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะ อยากจะขายราคาเท่าเดิมต้นทุนที่เพิ่มขึ้นก็ทำให้ขายราคาเท่าเดิมไม่ได้อีกต่อไปแม่ค้าบอกจำใจต้องปรับขึ้นราคาพยายามที่จะขึ้นราคามาให้น้อยที่สุดเพื่อรักษาฐานลูกค้าเอาไว้ ขณะเดียวกันค่ะแม่ค้าที่ขายผักบ่นแล้วแม่ค้าปลานี่อาหารทะเลสดนะคะภายในตลาดสดทัวรัฐการคุณสอฟียะบินลาเตะนี่ก็บ่นเหมือนกันบอกว่าอากาศที่ร้อนจัดส่งผลกระทบต่อความสดของสินค้าอาหารทะเลที่เธอขายค่ะต้องซื้อน้ำแข็งมาเพิ่มเอามาแช่อัดลงบนตัวปลาก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่ใช่หน้าร้อนแบบจัดๆยังไม่ใช่เดือนเมษานะคะน้ำแข็งที่เคยซื้อมาใช้ วันละประมาณ300แต่ตอนนี้ค่าน้ำแข็งปาเข้าไป500กว่าบาทแล้ว ยิ่งทำให้ต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นไปอีก แม่ค้าตอนนี้ยังแบกรับต้นทุนตรงนี้ไว้เองนะคะถ้าจะมีต้องปรับขึ้นราคาสินค้าบางชนิดบ้างก็ขอปรับเพียงเล็กน้อยเท่านั้นอยากจะรักษาฐานลูกค้าเอาไว้ให้ได้มากที่สุดกลัวว่าถ้าขายแพงเดี๋ยวลูกค้าก็จะไม่ซื้อหรือซื้อในปริมาณที่น้อยลงก็จะยิ่งเดือดร้อนกันไปใหญ่ค่ะ